โจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God Usof นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมคน RV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับ RV นาอก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะเป็นกัจ้ารรมผมคนนี้มากๆเลยเนาะโอเคครับผมวันนี้เนาะผมก็จะมาอัปเดตกิจกรรมใหม่กันได้เลยนะครับเป็นกิจกรรมที่ทุกคนห้ามพลาดนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปเนี่ยยังไงผมก็ขอแค่คนละหนึ่ เพื่อเป็นงันเจอกับผมในการทําคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนนะแล้วก็สามารถตามไปดูกิจกรรมที่ผมอัปเดตไว้แล้วได้นะทุกคนก็ลงไว้หลายคลิปเลยตามไปดูได้เลยน่นะครับโอเคครับผมเนี่ยก็ก่อนอื่นเลยนะครับก็ขออย่ามาอัปเดตตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับกิจกรรมการแข่งขันนะครับปรลี2025 winter นี่เลยนะครับหรืยง่ายๆก็คือ RPL นั่นเองนะครับผมซึ่ง จะจัดขึ้นในวันที่25และ26นั่นเองนะครับตอนนี้นอนเราได้4ทีมสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเองนะครับก็คือมีเบคอนชามนะครับผมฟูลเซนนะครับ PSG e-Sports นะครับแล้วก็บุรีล์นั่นเองนะครับผม4ทีมตรงนี้นั่นเองนะครับวันน้ซึ่งใครที่ไปร่วมงานเนี่ย เกมนะครับเขาก็จะมีของแจกรางวัลแบบเยอะแยะแน่นอนได้เลยนะครับแต่ที่ผมรู้ตอนนี้นะครับผมนะก็คือเพื่อนๆเห็นเสื้อทั้ง2ตัวตัวนี้แม้ทุกคนนะจะแจกวันละส0 0พันตัวแนเดนนะครับวันนั้นสลับเสื้อสุดเอ็กซ์คลูซตรงนี้นั่นเองนะครับก็ไม่อยากให้พลาดกันหรือว่าใครที่แบบเอ้ยไม่อยากพลาดอยากจะแบบไม่อยากจะไปลุ้นว่าเอ้ยจะได้หรือไม่ได้เสื้อนะครับผมก็สามารถจัดตรงนี้ได้เลยนะครับก็จะมี2แพ็คตัวนี้นะครับผมก็คือมีสูทพิมนะครับสามพันเก้าร้อยเก้าสิบนะครับแล้วก็โอเวอร์หลดนะครับผมเก้า สามารถไปลองดูกันได้นั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปอัปเดตที่กิจกรรมวันนี้กันดีกว่านะครับผมบอกเลยว่าสายฟรีห้ามพลาดแน่นอนตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่เพจของกา l i นา Rov Thailand นะทุกคนนะเจียมนะครับผมก็โพสต์มาประมาณ3ชั่วโมงที่แล้วนะครับเตรียมพบกับรูปโฉมใหม่ของ a าร์เซนกนะครับในวันที่22ตุลาคมนี้นะครับผมอีกไม่กี่วันเท่านั้นนะครับและพิเศษสุดๆในรอบนี้นะครับพร้อมรับกรอบโปรไฟล์สุดพิเศษของอาร์เซนา แจกครั้งเดียวเท่านั้นพลาดแล้วพลาดเลยนะครับแล้วก็ที่สําคัญอีกหนึ่งอย่างนะครับผมนะเพื่อนๆอ,นอาจจะงงว่าเอ้ยแล้วสกินของอาร์เซนกาเนี่ยจะหายไปไหมเหมือนเอ่อของเอพีเตอรที่มาเป็นเฮเลนนะครับสกินของอาร์เซนกาทั้งหมดจะยังคงเหมือนเดิมนะครับเพราะตัวนี้เจียมเขาบอกเลยเนาะสกินและล่างดั้งเดิมทั้งหมดของอาร์เซนกาในช่วงคำในช่วงคำสาบ ครับผมจะยังคงใช้งานได้ตามปกติไ้เลยนะครับแต่ว่าโมเดลหลักเนี่ยจะเปลี่ยนไปไ้เ้ยนะครับแล้วก็สกินที่จะเข้ามาในอนาคตเนี่ย ก็จะเปลี่ยนไปนน่เอ่นะครับผมนะสำหรับตรงนี้น่เดนะครับแล้วก็สกินเอฟเฟกต์สกิลต่างๆนะครับหนึ่งสองสามเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปด้วยน่เด่นะครับผมนะสำหรับตอนนี้และสำคัญนะครับเออฮีโร่ใหม่แอสเซนกาตัวนี้นะครับผมนะก็แจกฟรียกเซิร์ฟอยู่แล้วน่เด่นะนครับรวมถึงเพื่อนๆนะครับที่มีร่างปกติแบบไม่ใส่สกินของแอสเซนกาเนี่ยก็ยังคงเล่นได้เหมือนเดิมตามปกตินะครับเพราะว่ามันจะเปลี่ยนไปเป็นสกินแทนแน่เดนะครับและที่ตรงนี้ะครับผมนะที่ผมไม่อยากให้ทุกคนพลาดกันนะครับ อันนี้คือห้ามพลาดมาก,ก่ว่าฮีโร่ที่แจกฟรีตัวนี้ออกนะพอฮีโร่ที่แจกฟรีตัวเนี้ยพลาดแล้วยังสามารถซื้อตามกลับมาได้นะครับโดยใช้ทองในเกมใช่ไหมแต่อันเนี้ยพลาดแล้วนะครับจะไม่สามารถใช้ทองกลับมาได้นะครับผมก็คือต้องใช้คูป,ปองเท่านั้นนะครับสาหรับพร้อมรับกรอบวิบวับนะครับผมเพื่อนๆฟังไม่าาผิดครับกรอบวิบวับนะครับแจกครั้งเดียวเท่านั้นนะครับเพื่อนๆจำกรอบของเฮเลนได้ไหมที่ตอนแรกมีการรีโมเดลอ่ะทุกคนที่จะเป็นกรอบดอกไม้สลับสองสีนะครับตรงนั้นอ่ะ ตาปกติแล้วนะครับตอนแรกอ่ะทางเซิร์ฟอื่นเนี่ยเขาแจกฟรีกันทั้งหมดนะครับแต่ของไทยเนี่ยเอามาขายได้เลยนะครับซึ่งครั้งนี้นะครับของแอนเซนการเนี่ยก็จะมีกรอบที่สลับ2แบบเหมือนกันได้เลยนะครับผมก็รอบนี้ GM นะครับก็เลยแจกฟรีไปเลยนะครับแต่ย้ําแล้วนะครับว่าแจกฟรีแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับส่วนกรอบนะครับผมหน้าตาเป็นแบบไหนผมขึ้นรูปวิดีโอให้ดูเลยกันเลยดีกว่านะครับบอกเลยทุกคนห้ามพลาดแน่นอนกรอบนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมก็คือ มี2อ n i m นิเมชันนะครับผมคือแบบคือกรอบนี้นะครับผมตัวจบแน่นอนนะครับผมใครที่แบบอยากได้กรอบสวยๆนะครับกรอบวอลเล็ปาร์ที่มันไม่ค่อยสวยเนี่ยเอากรอบตัวนี้ไปเลยทุกคนรอรับฟรีได้เลยนะครับกิจกรรมก็จะมาประมาณวันที่22ตุลาคมนี้นะครับผมก็รอรับฟรีกันได้เลยนะครับผมเนะสลหรับกรอบนี้นะครับไม่อยากให้ทุกคนพลาดกันนะฮะรอติดตามกันได้เลยนะเด่นนะครับผมนะสลหรับ รงนี้นั่นเอนะครับและยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับนี่ครับผมสถานีต่อไปดินแดนแห่งความฝันนะครับฉเฉลิมฉลองปีที่9อย่างตะการตานะครับพร้อมของวันสุดยิ่งใหญ่รอติดตามเร็วๆนี้นั่นเอนะครับ ลิสแมนช็อปกลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมที่งานไทยแลนด์เกมโชว์2025พบเหล่าสตรีมเมอร์ชื่อดังครับข้างที่บูธพร้อมพบปะถ่ายรูปจจกเลเซนแบบเอกุศลและตองทับเหล่าเลเยอร์สุดฮอตที่รอต้อนรับจะเต็มนับสิบท,ที่บูธตอกย้ำความเปรทุ่มเทของรางวัลกว่าครึ่งล้านบาทกับกิจกรรมอัดแน่นตลอดทั้งวันและกิจกรรมรับแจกของสุพิเศษจากแลนด์ล็อกเจเนซิสภาพาดความยิ่งใหญ่17-19ตุลานี้ที่ศูนย์การประชุมสิริกิตพบกันที่บูธลิสแมนช็อปแล้วก็จะมีสกินทีี่่่่แแบบมมมมกกิกรริิจรรเเพตออยางนน,นน Legend Limited, น มีแน่นอนรอติดตามก็ได้เลยนะครับเดี๋ยวมีข้อมูลเพิ่มเติมผมรีบมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังกันอย่างแน่นอนนะเด่นนะครับผมสรับ ตรงนี้นะเด็นะครับแล้วก็ยังไม่หมดนะครับขอย้ายมาอัปเดตที่เพจของ h o n ด้าโซก่อนนะครับผมก็ใครนะครับที่กําลังถามนะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยสสกินไหนมีโอกาสแจกฟรีบ้างใช่ไหมทุกคนอันนี้คือเพจของฮอนด้าโซนนะครับผมก็ยังไม่มีข้อมูลในกิจกรรมที่จะลงนะครับแต่ตรงนี้เพจนี้ไม่เคยทําให้ผิดหวังแน่นอนนะครับคาดว่าจะแจกฟรีนะครับก็คือเป็นสกินของเอลซูนะครับที่มีเอฟเฟกสกินนะครับแล้วก็สกินของยีน่า ที่ไม่มีเอฟเฟกต์สกินนะครับผมเนี่ยก็จะแจกทั้ง2สกินนี้ในกิจกรรมครบรอบ9ปีน,นั่นเองนะครับที่ตัวนี้พี่เขาขึ้นตัวอย่างวันที่วันมาเนี่ยก็คือวันที่22แล้วก็วันที่24นะครับแต่ตันนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามที่พี่เขาบอกนะครับแต่2สกินนี้ก็รอรับฟรีในกิจกรรมกันได้เลยนะครับส่วนกิจกรรมน่าจะมาเป็นรูปแบบไหนเดี๋ยวผมมีข้อมูลเพิ่มเติมผมจะรีบมาอัปเดตให้กับท่านผู้ชมได้รับฟังกันอย่างแน่นอนน,นั่นเองนะครับตรงนี้บอกเลยว่าเมนเอลส กำลังยิ้มอยู่อย่างแน่นอนนะครับผมนะเพื่อนๆได้ฟรีแน่นอน100%แล้วนะครับผมรออย่างเดียวรอทั้งเพจของกัลินาอายืนยันแล้วก็ประกาศกันอย่างเดียวเท่านั้นนะครับผมตอนนี้ยังไงแล้วรอรับฟรีกันได้เลยนะครับผมนะสำหรับสกินใหม่ของเอลซุสกินนี้นะครับผมนะแล้วก็ยีน่าสสกินนี้นั่นเองนะครับทั้ง2สกินเลยรอติดตามกันได้เลยนั่นเองนะครับโอเคครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตข้อมูลประมานี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับกิจกรรมนะครับของการขัน r v ร o l e a g u e 2025 winter เนี่ยในช่วงการแข่งขันที่จะจัดแข่งวันที่25 26เนี่ยเดี๋ยวก็จะมีขอวันที่แจกเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมมีข้อมูลเพิ่มเติมผมจะรีมอัปเดตนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดมีในรูปแบบโค้ดที่จะมีสกินหรือว่าขอรวันต่างๆเนี่ยผมจะเอามาแจกนะครับผมเนี่ยก็สามารถกดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้ได้เลยนะครับผมเนี่ยก็ไม่ให้ทุกคนพลาดกันนะครับก็พยายามอย่างเต็มที่นะทุกคนรอติดตามกันได้เลยน,น,ลน,นั่นเอนนงนะครับแล้วก็ ก็เหมือนการมีนักแข่งนะครับผมเอามาเล่นกันหลากหลายเกมมากขึ้นนะครับผมในเมื่อวานนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูช็อตไฮไลท์เท่ๆของทอนกันดีกว่านะครับเผื่อแบบเมนทอนที่แบบกําลังรออยู่ให้ฮีโร่กลับมาเนี่ยตอนนี้นักแข่งเอากลับมาเล่นกันแล้วนะทุกคนนะไปรับชมกันเลย You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're responsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo, you gotta take it slow. You can't be a pro, no, it's your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they block in your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power you're as long never as you're dreaming. Gonna make it. There's no way that you make it And maybe you can fake it but you're never gonna make it Are you just gonna take that make them take it all back Don't tell me you believe that Are you just gonna take that. โอเคครับสำหรับว okay, ันนี้เหมือนเดิมใครดูคลิปจนจบอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันในใต้คลิปนี้ให้ผมชื่นใจกันด้วยนะครับที่สําคัญอย่าลืมกดติดตามครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะเป็นกันเจกับผมคนดีมากๆเลยสำหรับวันนี้นะครับก๊อตอุศก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบายบายแล้วเจอกันบายบาย